วัสดีสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนเอฟซีเบอร์ส,สูขสุคนเนาะเพราะว่าสิเป็นเอฟซีทั้งพังดาวและกับพังไทยเนาะซาโกกับตองขอกับสบายดีวันนี้เซากกก็มาอาซิมาเปิดคลิปเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาดีอันมาภา,อา,อาพอันพ่นอแม่พี่น้องและกับเอฟซีเบอร์สูขสุ่คนมาเบิรงนเนาะพี่น้องเบิรงขเขาอยู่ไฮย่านแต่เนาะพี่น้องกับมาดีวิวเนาะพี่น้องดีวิวเขาในไฮในนาเนาะเพราะว่าตอนนี้กา มันกระซูบแบบเรืองบดิหารนั้นเนาะทุกคนกระไก่สิไ้เกี่ยวแล้วเนาะ mm hmm. แซวก็ันนัานคิดว่าอีกประมาณประมาณสองสามเหมือนก็คือสิไ้เกี่ยวเลยลเนาะพอ mm hmm. พี่น้องเพราะว่ามันกระเดืองแห้งแล้วตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งหายทุ่งน้าเนาะพี่น้องเห mm hmm. ็นปะข่าวอยู่ในหน้าของซ้วกอเองพี่น้องกระเรืองก็เจวกับเลยเอาคลิปลงประมาณช่องเหมือนเนาะพี่น้อง เอาลงตั้งแต่มือเฮ็ดขามาอเอาคุณแม่เอาคลิปลงมือเฮ็ดขามเอาก็บแบบคือแบบมันมันพิษผ่านน้อยหนึ่งะนะเพราะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายๆเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็น,น,ปนคลิปที่แบบบอสุดเนาะพี่น้องก็เลยแบบมันพิษผ่านก็กต้องขอโทษน้ำลายๆมันอีกเลือกซีมารีวิวอเขาที่มันซู๊ดเนี่ยนะเนาะพี่น้องตอนนี้กะที่ที่หล่อแบบนี้ก็เพราะมันยัง่งเลยเนาะพี่น้อง รอแบบหาล่ไใกล้ข้าศัาลงมากแต่ก็เจอนกนกกระซิบที่มันอ่าลงมากินเขาไหนพี่น้องมันเพราะว่ามันก็มีแต่อยู่หน้าเสากรแ้วก็อยู่หน้าขางหน้าเสากรเนาะพี่น้องหนกมันก็เด้ออ่าสีลงมากแบบนกมันก็เด้อลงมากินลายนะพรอแม่พี่น้องนอกด้อตรงตรงย่างหล่อเลยเนาะนี่ก็เดี๋ยวเสากรเสียเบื่องนี่ก็เป็นเขาที่แบบมันมันซุกแตเนอกพี่น้องเบื้องนี้เป็นเบื้องน้องเนาะ เป็นเบืองน้องเป็นเบืองเป็นเบืองน้องซออะไรพี่น้องนเนาะเดี๋ยวซอ,อก,กอสิพายอย่างขึ้นไปอาเบิ่งทั้งเทิงเนาะพี่น้องว่ามันว่ามันสีเดืองสํากันหรือว่ารูจังไดเนาะนี่ก็จะเป็นเบืองทั้งลุมมืมอกี้กับมาเป็นมือกลองเองพี่น้องเปิดคลิปคนเดียวเพราะว่าน,น้องอ้อยเพิ่งก็ออกมาหน้าอีกเดี๋ยวนาออยู่พังเพิ่นบอกว่าอีกประมาณเบืออื่นหรือว,ว่า ้ืเพื่อนๆเพิ่นจังสิได้มาเปิดคลิปน้ำนะพ่อแม่พี่น้องเขาว่าเพิ่นออกมาหน้าเนาะเพิ่นออกมาเฮ็เดเบียคเพิ่อนท่นไดพี่น้องก็เป็นเขาที่เลี้ยงแล้วโอ้กไก่สิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องมาเกี่ยวเลยผู้ใดนใจดีกันมาเกี่ยวซอยเสา,าก้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่ากาอีกบอลนก็คือสิได้เกี่ยวอะไรเลยเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่พี่น้องเดี๋ยวเสียเบิง่งเนาะนี่กา ไประมาณเก่าม่งอะไรแหละพี่น้องแต่ว่ามันแดดมันนี่มันแดดบบแก่ปันไดเนาะนี่เห็นบ่ขาในหน้างามอยู่วะพี่น้องว่าเนาะกระซกเดืองมาแล้วเดี๋ยวเบื้องนี้ค่ะเป็นเบื้องที่แบบอยูรำลำงๆเนาะพี่น้องเป็นไ้ที่แบบตกกระใสรำนลังๆเกิดกำลังโอนี่พี่น้องซ้ายนี่ กับร่างพ่อเมาแลนอพี่น้องร่างพ่อเมาเบือนม่กระสิเป็นเบืองที่แบบมันซุบแล้วอิกประม่านบัน้นบั้นบั้นจันนี่แหลนะน้องพี่น้องเจ้ากอกับขี้สิได้เกี่ยวเพราะว่าก็ต้องเกี่ยวไปน้ำน้องพี่น้องเพราะว่ายนเอาว่าท่านนะเพราะว่าคนเกี่ยวขอบพ่อเจ้ากอกับไร้คนปันใดก็เดึดต้องเกี่ยวต้องอันนี้ไปน้ำเนาะ ให้พูดเลยพี่น้องให้เสาไฟฟาพูดเลยเงก็สเเิเป็นไฮหญ่เนาะเป็นไฮหญ่หน้าเชาก็มีไฮหญ่ยซองใหพี่น้องนี่ก็สิยางขึ้นไปเบิ่งกับบรรยากาศกแบบัแบบโอ้แบบวิวมันไหนนะพี่น้องแบบถามมาถ่ายถ่ายตอนเขาเลืง้งตอนเขามันกำลังเลี้งเดืองเองมันก็งามนะฮะแต่ว่าคอยบปได้ถ่ายดอกบฟังพี่น้อง เขามากงามกาซิประมาณนี้แหละพี่น้องปีนี่นมันบ่อยากก้ามปนไดมันเป็นลังๆนะมันมันหนาวหลายเนาะมันก็เ้องโบอยากดื่มจากอย่างแต่ว่าได้รัำนีก้ก็ถือบานถือบากระพาะเบิ่งพาะแยงอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเบื่องกระสือเป็นตัวเบื้องนั้นเบื้องนั้นมนกระสือกไก่สุขสาระดีสุขสาระา กระเดีองแม่เลยเด้นี่ให้หญ่เบืองนี่ค่ะให้หญ่เบืองนี่สิเรืองกลัวเบืองรุมพี่น้องเพราะว่าอ่าเพราะว่าลำเบืองนี่ก็อนเด็กกระเจงไปลำให้สุ้มน้ำลังเนาะเกลือเบืองนี่มันกระซูกลายกลัวมันกระซีกลายกลัว ไอทีแบบอันนั้นเอฟซีเซากรนะพี่น้องกัตตองแบบตองแบบมาเกี่ยวซอยี่เด้อนอกบ,บาสปินอันเอฟซีของนนองอ้อยหรือว,ว่าของเ้ากรเองเนาะพี่น้องอย่างไรคนมาเกี่ยวข่าวซยแห้งตอนนี้นกมันกระโดงมากิน้ายได้ ทันบ่มันเจอนี่พอดีเบิดองอืมทาทาทายบิวเบื้องนี้มาถ้ทาทายเบื้องนี้มากก็สีเห็นผูพีพ่น้องเห็นบิวเบื้องนะั่นเห็นบิวเบื้องน้องโซเบื้องที่ข่อยยางไปบางยาแล้วกาทาเบื้องนี้ฮะมักก็สีเป็นไ้ที่แบบทิศแข้มทางาพี่น้องมักก็สีเป็นหนทางทิศแข้มทางนี ให้ซุกนี้มันกระสีเรื่องกลัวให้ทั้งดูยูรุมเนะาะเพราะว่าอ่าลำก้อนหมู่อะไรพี่น้องว่ามาันกระอยากตอบกับแสงแดดมั้งพี่น้องมันเป็นเดือดเดือดหน่ะกระสีเป็นเพื่อนแม่ทวีแล้วกระสุกสาระกระสีซ้ำหนี่เนาะ,ะพ่อแม่พี่น้อง เอาใน,นาขคงเศก,ก้อกันดขคงคาจ่าหอยกับําลังแบบเดิมทอกเดิมอันนี้นะพี่นอ้องเบิ่งแบบนี้ฮาวคือจังวาน่าหางได้ายน้องพี่น้องแต่ชีจริงแเนาดเดอรหน้าเรลาดเดอ,อหน้า,าเส้ากหางบลารหาเรากหลอน้างปรากพหาาหน้่แหงลนาน้าเราะวหาแลนเนาก็บลาดเดอรหาเอากนะ็าลาดเอรหน้าแต่แาก็หลเดอร้าเรเาเก เอาหมาหน้าพี่น้องเดือมยังมีน้ำเปล่นงาน,าน้ำโมบุกซ้ำคือสิแบบมีตะเกี้ยวเอาบไริใส่จักตัดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสีโต้หน้าเพราะวนาเซาร์โกมันมัน,นขรคางทีสิแบบเปล่นงาน้ำโบตโตกพี่น้องการรีวิวเนาะพี่น้องรีวิวแบบเป็นทีเด็ดเลแบบอยู่กลางทงไฮท,ทงนาเลยแบบธรมธรมศาสตร์เนาะธรรมศาสตร์ บานให้บานหน้าเฮานี่เดี๋ยวน้องพี่น้องแบบบานนอกบานหน้าเฮาอันนี้ก็จีแนวที่่อยถือนี่กะจิเป็นแนวที่่อยไล่เนาะพี่น้องไล่เอาไว้ไล่หนุกทะเลแนวที่คอยได้นุกแบบถือแบบให้แล้วก็เอาไม้มาคอ,อน,น,น,นะพี่น้องแบบให้มันรังหนุกมันกะมันกะสีตื่นแน้ะมันกะสีบินออกไปเนาะพี่น้องกะแบบกะไข่กวัวห้องอะไรแบบได้คนเดียวเพราะว่าน้องนอง้องเพิ่งกะจะไปไ้กับปู พี่น้องเลยเหมือนกับเป็นสวนกระปดที่ปลูกตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้วนะ้อง่น้องมีตะขางมาทั่วนั่อ,อยู่กับพ่อไรเก็บกินอยู่พี่น้องแบบมันโป่งเลยมันเป็นเลยนะเนาะก็โอเคเนาะทุกคนข่อยกะสำหรับอันนี้ข่อยกะรีวิวไ้เบิ่งกกะกะเห็นแล่เนาะพี่น้องบ่วบาสิเป็นทางเบืองอ่ะ ทางเบืองหัวหน้าแล้วก็เบืองแคมทางเนาะคอยกรีวิวอะไอันนั้นก็ถ่ายก็แบบรีวิวให้เบิงให้ได้เบิงเบิด้เนาะพี่น้องกสิขึ้นเมื่อเที่ยงล่บัด้เมื่อเที่ยงนาพี่น้องเหลือมเนาะมเที่ยงแล้ว ก็ขึ้นมานั่งแบบนั่งยุที่ียงเป็นที่เดียบเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่กลางท้องไทยท้องหน้าฮันมันก้อนเอาอนเลยเนาะพี่น้องอ่าแต่ว่าวันนี้มันเป็นสีงอ่างอเนาะจะเป็นจังไหนแบบอันแดดบกกาอันแดดเนาะพี่น้องกะาอ่อนเปิดคลิปคนเดียวเนาะออยเป็นกออกมะนากะรสำหรับคลิปนี้กะสิเป็นอันนั้นคลิปสั้นๆันเลยเนาะ เป็นคลิปสั้นๆที่แบบเส้ากอผ้าอ่ารอทงไฮทงหน้ารอเบิ้งเขาซุกน้องพี่น้องว่าไก่หน้าเส้าก้นี่ไก่สิได้เกี่ยวแล้วบ่น้องพี่น้องกะไก่เดี่ยวอีกประมาณอีกสองสามหมื่นอิละเส้าก้กะสิได้เห็นคลิปเส้ากอเกี่ยวเขาเลยเด้อพี่น้องวัดนี้เนาะกะบาพ่อแม่พี่น้องด้วยเอฟซีเบอร์สู่สุกคนเลยน้นองพากดได์กดแร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เส้ากอแล้วกับน้องอ้อยน้ำเนีน่เด้อกะ มาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องว่าเฮาสิมีคลิปอีหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามทั zoom เนาะกะถาถา้าติดตามแล้วก็ถาเบิ่งเป็นํากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสําหรับคลิปนี้เจ้าก็กัสิขอจบคลิปไว้เพียงเช่นนี้แหละพบกันใหม่ในคลิปหน้าคุณแม่พี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็บ,บ๊ายบาย